เรื่องราวของสำเร็จลุน หรือสมเด็จลุนนั้น ถูกเล่าขานกันอย่างมาก ทั้งจากชาวบ้านทางฝั่งลาวและฝั่งไทย ซึ่งเรื่องราวของท่านถูกกล่าวถึงในทางปาฏิหาริย์ ความลี้ลับ ความมหัศจรรย์ในตัวท่านเป็นอย่างมาก สำเร็จลุน พระมหาเถระผู้ทรงอิทธิฤทธิ์แห่งนครจำปาสักนี้ เป็นศิษย์ของพระครูโพนเสม็ด หรือยาคูขี้หอม ผู้มีความชำนาญในการเดินธาตุและกสิณ ท่านเกิดเมื่อใดก็ไม่สามารถระบุได้แน่ชัด เนื่องจากประวัติความเป็นมาของท่าน สืบค้นได้ยาก และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว ส่วนใหญ่มาจากคำบอกเล่าของชาวบ้าน จากรุ่นสู่รุ่น ไม่มีใครจดบันทึกไว้ ในหนังสือชีวประวัติสำเร็จลุน ฉบับพระอาจารย์มหาผ่องสมาเลิก กล่าวว่า สำเร็จลุนได้ถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ที่บ้านหนองไฮท่า ตำบลเวินไซ เมืองโพนทอง แขวงจำปาสัก ประเทศลาว โดยเป็นบุตรของพ่อบุญเลิศ และแม่กองศรีสว่างวงศ์ ท่านมีลักษณะพิเศษต่างจากคนทั่วไปคือ ท่านอยู่ในครรภ์ของมารดาสิบเดือนเศษ และเวลาคลอดก็คลอดง่าย ไม่เจ็บปวดเหมือนคลอดลูกคนทั่วไป พ่อแม่จึงตั้งชื่อให้ว่า ท้าวลุน เมื่อเป็นเด็กนั้น ท้าวลุนมีอุปนิสัยเป็นคนเจ้าระเบียบมาตั้งแต่เด็ก เป็นคนละเอียดรอบคอบ เมื่อเจริญวัยขึ้นมา ก็ได้ศึกษาเล่าเรียน และช่วยเหลือครอบครัว พอมาอายุได้สิบสองปี บิดามารดาพิจารณาเห็นว่าท้าวลุน มีอุปนิสัยน้อมไปในบรรพชา จึงได้พาไปบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบ้านหนองไฮท่า เมื่อบวชเป็นสามเณรแล้ว สามเณรลุนก็มีลักษณะต่างจากสามเณรทั่วๆไป กล่าวคือ ท่านมีความจำเป็นเลิศ ทั้งๆที่ไม่ค่อยอ่านหนังสือ แต่ก็สามารถท่องจำบทสวดมนต์ต่างๆได้ สามเณรลุนได้ไปร่วมงานศพของพ่อท่านนาโหลง ซึ่งเป็นพระที่มีอภิญญาโด่งดังมากในสมัยนั้น แล้วท่านก็ไปดูศพของพ่อท่านนาโหลง จึงมองเห็นคัมภีร์ก้อม ซึ่งเป็นหนังสือใบลานผูกเล็กๆหนีบอยู่ที่รักแร้ สามเณรลุนมีความรู้สึกว่า ท่านพ่อนาโหลงยิ้มให้ และบอกให้ท่านหยิบเอาหนังสือไป ท่านก็ยกมือขึ้นไหว้ แล้วรีบดึงเอาหนังสือนั้นไป จากนั้นสามเณรลุนก็หายตัวไปโดยไม่มีใครทราบ ช่วงที่หายไปนั่นเอง ท่านได้ไปศึกษาวิชาจากฤาษีพระยาจักสวงจนสำเร็จวิชา แล้วจึงกลับมาที่วัดบ้านเวินไซอีกครั้ง จากนั้นท่านก็อยู่ประจำที่นั่นตลอดมา จนอายุครบอุปสมบท จึงได้อุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ที่วัดนาคนิมิตร หลวงพระบาง โดยมีพ่อฐานจันทีอัคคมโน เป็นพระอุปัชฌาย์ และพ่อฐานหลวงปุณณวังโส เป็นพระกรรมวาจา พ่อฐานก้อม โสคมโน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ก็ประจำอยู่ที่วัดเวินไซ หลวงปู่เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัยมาก มีความรู้แตกฉานในพระธรรมวินัยเป็นอย่างดี มุ่งเน้นไปในทางปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากหลวงปู่มีความแตกฉานในทุกๆศาสตร์ จึงได้แต่งตำราเกี่ยวกับวิชาอาคม ตำรายาสมุนไพร และตำราอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก ส่วนเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นั้น มีการกล่าวถึงกันมากมาย มีตำนานเรื่องเล่าของท่านสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ หลวงปู่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระมหายานเถระกตปุญโญ และอยู่เป็นที่พึ่งของลูกหลาน รวมสิริอายุได้หนึ่งร้อยแปดปีจึงได้มรณภาพ ยังความเศร้าโศกเสียใจให้เกิดขึ้นแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย คณะศิษยานุศิษย์ได้จัดสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิของหลวงปู่ไว้ ที่วัดบ้านเวินไซ เมืองโพนทอง แขวงจำปาสัก ประเทศลาว ส่วนที่ตั้งเมรุเผาศพของท่านนั้น ได้เกิดเป็นต้นโพใหญ่ขึ้นห้าต้น ระยะหลังได้จัดตั้งวัดขึ้นอีกชื่อว่า วัดโพเวินไซ มาจนกระทั่งทุกวันนี้ สำเร็จลุนนั้นเป็นพระที่ทรงอภิญญา มีปฏิปทาทางพระโพธิสัตว์ หวังพุทธภูมิเป็นเบื้องหน้า คือท่านไม่ได้หวังเอาพระนิพพานในปัจจุบันชาติ แต่ท่านหวังจะสำเร็จเป็นพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในภายภาคหน้า ประวัติความเป็นมาของท่านลี้ลับยิ่งนัก บางคนเชื่อว่าท่านมีอายุยืนยาวมานานนับพันปี การตายของท่านนับเป็นการตายหลอกๆเท่านั้น มีความเชื่อกันว่าท่านมีตัวยาอายุวัฒนะที่ทานเข้าไปแล้วจะมีอายุขัยยาวนานได้ถึง สามพัน ปี บางท่านกล่าวว่าสำเร็จลุนท่านใช้อำนาจทางอภิญญาสมาบัติ เดินไต่ไปบนผิวน้ำ ข้ามแก่งลี่หลี่ผีสีทันดรจนถึงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าต้นมณีโคตร เป็นไม้ใหญ่อายุนับพันปี อยู่กลางแก่งหลี่ผี มีกิ่งใหญ่สามกิ่ง กิ่งหนึ่งชี้มาทางไทย กิ่งซ้ายชี้ไปทางลาว กิ่งขวาชี้ไปทางเขมร เนื้อไม้มีสามสี คือสีเหลือง ชมพู และม่วง เมื่อผู้มีบุญมาเกิด จะเกิดผลขึ้นสามผล จากกิ่งทั้งสาม ผลจากกิ่งด้านซ้าย ทานเข้าไปแล้วกลายเป็นลิง ผลจากกิ่งด้านขวา ทานเข้าไปแล้วกลายเป็นนกกระยาง ผลจากกิ่งกลาง ทานเข้าไปแล้วจะกลายร่างเป็นเทพบุตร ตามตำนานพื้นบ้านเล่าว่า เมื่อถึงคราวพระโพธิสัตว์ ลงมาบำเพ็ญบารมีในเมืองมนุษย์ มีเหตุกรรมบันดาล พลัดบ้านพลัดถิ่น ไปพบพระฤาษี ชี้ทางไปยังหลี่ผีสีทันดร ครั้นแล้วด้วยอำนาจกรรมนำพาไปจนถึงกลางเกาะแก่งหลี่ผี ได้พบผลหมากไม้มณีโคตร ตามที่ฤาษีบอกชี้แนะทุกประการ พระโพธิสัตว์จึงกินผลแรก กลายร่างเป็นลิง เที่ยวเลาะไปตามป่า จนสุดที่ทะเลกว้าง จึงทานผลที่สอง กลายร่างเป็นนกกระยาง บินไปจนสุดขอบฟ้า ได้พบพานมหาปราสาท มีเจ้าหญิงคู่บุญบารมีอยู่บนยอด เมื่อไปเกาะหน้าต่าง แล้วจึงทานผลที่สาม กลายร่างเป็นเทพบุตรรูปงาม ได้พบรักและครองคู่กันกับเจ้าหญิงนั่นแล นี่คือเรื่องเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์ที่ได้พบกับหมากไม้มณีโคตร ส่วนที่เชื่อกันมาก คือผู้มีบุญจึงได้กินผลหมากไม้มณีโคตรจากลำกลางต้น ได้กินผลนี้แล้วย่อมมีอายุยาวนานได้พันปี และเป็นที่เชื่อกันเหลือเกินว่าสำเร็จลุน ท่านนั้นเป็นผู้มีบุญญาวาสนาได้ทานหมากไม้มณีโคตรจากผลกลางลำนั่นเอง นอกจากนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นผู้ทรงอภิญญาของท่าน ก็ยังมีการเล่าขานกันอีกมาก อาทิ การเหยียบเรือฝรั่งลำใหญ่ บรรทุกคนนับพันเกือบล่มด้วยเท้าเพียงข้างเดียว หรือการเข้าไปทดสอบวิชากับหลวงปู่สุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ในเหตุการณ์การเหยียบเรือโดยสารลำใหญ่ของพวกฝรั่งนั้น เรื่องราวสืบเนื่องมาจากฝรั่งที่เป็นเจ้านายตำรวจ ที่มีความเลื่อมใสสำเร็จลุน มีความประสงค์จะนิมนต์ท่านไปเที่ยวเมืองปารีส อันเป็นเมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศส จึงได้ส่งคนไปนิมนต์ท่าน ท่านถามว่าการไปจะไปอย่างไร เมืองฝรั่งเศสมันอยู่ตั้งไกล เขาก็ตอบว่าไปทางเรือ ต้องข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรไป ท่านจึงได้ตอบปฏิเสธว่า ฉันไม่ไปหรอก ฉันกลัวเรือล่ม ฉันลอยน้ำไม่เป็นโยม ผู้มานิมนต์ก็บอกท่านว่า เรือเขาลำใหญ่ บรรจุคนได้เป็นร้อยเป็นพันคน ลำพังหลวงปู่องค์เดียว เรือจะล่มได้อย่างไร ท่านก็ยังปฏิเสธเหมือนเดิม ผู้นิมนต์จนใจจึงกลับไปบอกเจ้านายซึ่งเป็นฝรั่งให้รู้ว่าท่านปฏิเสธ ฝรั่งจึงขอให้เจ้านายฝ่ายลาวไปนิมนต์อีกครั้ง ท่านทนรบเร้าไม่ไหวจึงรับปากว่าไปก็ไป แล้วเรือกำปั่นใหญ่ที่บรรจุคนได้เป็นพันคนก็มารับสำเร็จลุนตามนัด โดยจอดเรือที่ท่าเรือหน้าวัดเวิร์นไซ เขาก็เอาไม้กระดานแข็งทอดเป็นสะพานเดินเพื่อลงเรือ มีคนเดินขึ้นเดินลงไม้กระดานนั้นครั้งละสี่ห้าคนก็ไม่เป็นอะไร คือไม่กระเดื่องไม่สะเทือนหวั่นไหวอะไร เพราะเรือใหญ่ไม้กระดานก็แข็งแรง เมื่อถึงเวลาเรือจะออกท่าเพื่อเดินทางไปประเทศฝรั่งเศส เขาจึงมานิมนต์สำเร็จลุนไปลงเรือ พอท่านมาถึง แทนที่จะรีบไต่บันไดลงเรือ ท่านกลับยืนนิ่งอยู่ปลายสะพานพาดหัวเรือ ไม่ยอมลงเรือเลย คนนิมนต์เท่าไรเท่าไรก็ไม่ยอมขึ้นสะพานเพื่อลงเรือ พูดซ้ำซากอยู่คำเดียวว่า ฉันไม่ไปหรอก เรือจะล่ม เรือจะล่ม ท่านพูดอยู่แค่นั้น คนโดยสารในเรือก็ต่างใจต่างอัธยาศัยกัน คิดไม่เหมือนกัน บางคนก็ขี้รำคาญ ต่างพูดประชดว่า คนอยู่ในเรือเป็นร้อยเป็นพัน เรือยังไม่แซมเลย ตัวเล็กๆจะขึ้นเรือ บอกอยู่ได้ เรือจะล่ม เรือจะล่ม ได้ยินคำพูดแบบสบประมาทเท่านั้นเอง สำเร็จลุนก็ยกเท้าขวาขึ้นเหยียบไม้สะพานเดินขึ้นเรือ เรือใหญ่ก็เอียงวูบทันที ปริ่มจะล่ม ณ บัดนั้น ข้าวของรวมทั้งผู้คนต่างไหลมารวมกัน คนในเรือนับร้อยต่างก็ร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ บอกช่วยด้วย ช่วยด้วย เรือจะล่ม เรือจะล่ม เด็กๆร้องไห้ระงม สิ่งของที่เป็นแก้วแตกกระจุยกระจาย สำเร็จลุนจึงยกเท้าออก เรือก็กลับมาอยู่ในสภาพเดิม ผู้คนดีใจเมื่อเห็นเรือคืนสู่สภาพปกติ ตกลงเจ้าภาพฝรั่ง เลยไม่นิมนต์ท่านไปด้วย เพราะกลัวอภินิหารทำให้เรือล่ม นี่คืออัศจรรย์หนึ่งที่เล่าสืบทอดกันมา ส่วนในการเข้าไปทดสอบวิชากับหลวงปู่สุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ก็มีเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาว่า มีพระเฒ่าองค์หนึ่ง ได้เคยเข้าไปทดสอบวิชากับหลวงปู่สุข พอพระเฒ่าเข้าไปถึง หลวงปู่สุขก็เอ่ยถามว่า ท่านมาจากที่ไหนครับ พระเฒ่าเอ่ยตอบมาว่า ผมมาจากนครเวียงจันทร์ครับ หลวงปู่สุขถามต่อไปว่า แล้วท่านมีภารกิจอันใดให้ผมรับใช้ครับ พระเฒ่าตอบมาว่า กระผมอยากรู้ว่าสมภารเจ้าแห่งวัดมะขามเฒ่า เก่งจริงดังที่เขาเลื่องลือไหม พอหลวงปู่สุขฟังจบ ท่านก็หันไปรูดใบมะขามเสกพร้อมตอบไปว่า ผมขอโทษนะครับ หลวงปู่สุขก็ได้ขว้างใบมะขามออกมา กลายเป็นต่อและแตน บินพุ่งเข้าใส่พระองค์นั้น พระเฒ่าองค์นั้นได้ยกมือขึ้นรับต่อและแตน แทนที่ต่อและแตนจะบินเข้าไปต่อยพระเฒ่า แต่กลับบินเข้าไปอยู่ในมือ และกลายเป็นใบมะขามเหมือนเดิม หลวงปู่สุขเลยเอ่ยถามพระเฒ่าว่า ไม่ทราบว่าท่านเป็นใคร โปรดเมตตาต่อข้ากระผมด้วยครับ พระเฒ่าตอบด้วยความเคารพเช่นกันว่า กระผมคือสำเร็จลุนครับ หลวงปู่สุขเลยพนมมือทำความเคารพและกล่าวไปว่า กระผมได้ยินแต่ชื่อเสียง เพิ่งเคยเห็นตัวจริงวันนี้นี่เอง เหมาะสมที่ได้ชื่อว่าสำเร็จลุนจริงๆ เรื่องราวต่างๆที่นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังรับฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา แม้บางอย่างอาจจะดูเกินกว่าความคิด ความรู้ และจินตนาการของผู้คนในสมัยปัจจุบัน ก็คงสุดแล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ฟังแต่ละท่าน แต่อย่างน้อย หากเปิดใจรับฟังโดยปราศจากอคติแล้ว ก็อาจเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนมีความเป็นไปได้ เฉกเช่นเดียวกับเรื่องราวในพระไตรปิฎก ที่ปรากฏว่ามีเรื่องราวเหนือธรรมชาติต่างๆ ที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่มีข้อจำกัดในปัจจุบัน